สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ หลังเกมลอสแอนเจลิสเลเกอร์แข่งนะครับ วันนี้บรรยากาศอาจจะแปลกไปนะ ตอนนี้อยู่ที่เกาหลีนะ แต่ว่ารีบเร่งกลับมาพูดคุยกันก่อน เดี๋ยวจะไม่ได้คุยกันยาวนะ วันนี้ก็เดินทางจากไทยมาเกาหลีทั้งวันเลย วันนี้เนี่ยลอสแอนเจลิสเลเกอร์มีคิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน Miami Heat นะ ก็ recap เกมเร็วๆเลย quarter แรกเนี่ยไทเลอร์ฮีโร่เก่งมาก 3 แต้ม 2 แต้ม ยิง 3 แต้มแทบจะ 100%กดคนเดียว 16 คะแนน ส่วนเลเกอร์เนี่ย ก็ได้ท่านผอ anthonydavis กับ ruihachimura ค่อยประคับประคองกันไป ผัดกันนำผัดกันตามจบ quarter แรกฮีทนำไปก่อน 38-34 เข้าสู่ quarter ที่ 2 ฮีโร่ก็ยังร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ คนอื่นๆเนี่ยใช้โอกาสไม่เปลืองทำแต้มได้ดี โยวิกทำแต้มสนับสนุน และเลเกอร์เนี่ยทำแต้มได้ไม่ค่อยดีนัก ตัวหลักเริ่มจะเงียบไปใน quarter ที่ 2 โดน run 10 แต้ม โดน run 11 แต้ม จบ quarter 2 เลเกอร์โดนนำ 66-54 นะ เราก็คิดในใจว่าเกมนี้ไม่ง่ายและเข้าสู่ quarter ที่ 3 ปัญหาของเลเกอร์คือครึ่งแรกเนี่ยโดนไทเลอร์ฮีโร่เล่นดีมาก ยิงกระจุกกระจายไปหมด จนเลเกอร์เนี่ยต้องพยายามป้องกันฮีโร่ก่อน แล้วเดี๋ยวอย่างอื่นเนี่ยมันน่าจะจูนกันติด quarter 3เนี่ย LeBron James วิ่งไล่ป้องกันฮีโร่ทุกคนช่วยป้องกันฮีโร่ทำได้ดีขึ้น แล้วเลบรอนกับ AD ก็ทำแต้มเป็นกอบเป็นกำ Miami Heat มี turnover ผิดผิดพลาดพลาดโดนเลเกอร์ run กลับมา กลายเป็นเลเกอร์จากตาม 12 คะแนน จี้ตูดกลับมาเป็น 85-83 ช่องว่าง 2 คะแนน เข้าสู่ quarter ที่ 4 quarter 4 เนี่ย ฝั่ง Miami Heat ก็ยังไม่ยอมนะ ทั้งโจวิก ทั้งฮีโร่ยังทำแต้มนำอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่ลอสแอนเจลิสเลเกอร์เนี่ยจะได้ลุงเจมส์วันนี้ลุงเจมเป็น the แบกเลยช่วงท้ายเกมยิง 3 แต้มสำคัญ run แต้มอยู่คนเดียวเลยในช่วง quarter ท้าย แล้วก็มีเกฟวินเซนต์ที่วันนี้เกิด top form ยิงระยะ 2 คะแนนได้ดี มี ruihachimura ตะลุยเข้าหาห่วงทำให้เลเกอร์พลิกแซงตอนท้าย และกลับมาชนะที่สกอร์ 117-108 เป็นหนึ่งเกมที่น่าประทับใจนะครับ สถิติที่น่าสนใจหลังเกมเนี่ยลอสแอนเจลิสเลเกอร์เนี่ยวงในทำแต้มได้ 60 คะแนน Miami Heat ได้ไป 36 คะแนน และก็ตัวสำรอง Miami Heat ดีกว่า 35 คะแนน turnover Miami Heat turnover เยอะ 19 ครั้งโดนเปลี่ยนเป็นคะแนน 10 23 คะแนน และก็สถิติอื่นๆเนี่ยค่อนข้างจะสูสีกัน Second Chance 6 คะแนนเท่ากัน แล้วก็ fast break เลเกอร์ได้ไป 18 คะแนน Miami Heat ได้ไป 15 คะแนน เดี๋ยวมาดู 5 ประเด็นเด่นหลังเกมว่าผมเห็นอะไรบ้างในเกมนี้นะ ประเด็นแรกนะครับ Man of the Match เนี่ยผมว่าเลือกยากพอสมควรนะ LeBron James เนี่ยเป็นคนที่ run มาช่วงท้ายเกมแล้วก็ยิง clutch shot สำคัญสำคัญ ลุงเจมส์เนี่ยทำ 9 คะแนนใน quarter ที่ 4 ทั้งเกมมี 22 คะแนน 9 assist 5 rebound 2 steal field goal 60%ก็เหมาะกับการเป็น Man of the Match AD มี 22 คะแนน 11 rebound 4 assist 2 steal 2 บล็อก มาตรฐานก็สูงมากแล้วก็เป็นคนที่ไล่มาตลอดทั้งเกมก็ด้วย AD นะครับ ณ จุดนี้เนี่ยโอ้โหลุงก็สำคัญในช่วงท้ายเกม ท่านผอ.ก็เป็นจุดสำคัญมาตลอดทั้งเกม ผมเชื่อเหลือเกินว่าเลือกยาก แม้ว่าสื่อจะเลือกลุงเจมส์แต่เชื่อว่าบางคนเนี่ยก็ต้องเลือกท่านผอ.คุณคิดว่าเลบรอนหรือ AD ใครควรเป็น Man of the Match คอมเมนต์บอกผมทีนะครับ ในประเด็นที่2เนี่ยวันนี้จุดที่สบายใจของลอสแอนเจลิสเลเกอร์เนี่ยมันไม่มีใครแบกใครมันช่วยกันทำแต้มคนละนิดคนละหน่อยเลบรอนกับ AD คนละ 22 คะแนน ruihachimura 23 คะแนน 8 rebound 1 assist เราจะรู้สึกเลยว่าเหมือนลุยอ่ะกำลังหลังพิงฝา เพราะว่ามันมีข่าวลือว่าเขาอาจจะโดน trade ออกไปปรับปรุงทีมเนอะลุยก็ดูจะกระเตื้องขึ้น เล่นดุดันตั้งแต่ต้นเกมข้ามเข้าไปทะลุทะลวงเข้าไปยัดห่วง มีให้เห็นตั้งแต่ต้นเกมแม็กคริสตี้ช่วงนี้ทำ10 คะแนนเป็นมาตรฐานและทำ2หลักได้ติดกันละ วันนี้มี 16 คะแนนยิง field goal 12 ลง 6 ยอดเยี่ยมมากๆ Austin Reaves มี 14 คะแนน 14 assist วันนี้ Austin Reaves เนี่ยก็เป็นคนที่ คอยสร้างสรรค์เกมเป็น playmaker พาเลเกอร์อยู่ในเกมมาตลอด ผมว่ามาตรฐาน Austin Reaves ก็ทำได้ดีมาก คนที่เป็น big surprise สำหรับผมในเกมนี้คือเกฟวินเซนต์มี 14 คะแนน 4 assist field goal โดยรวม ยิง 9 ลง 6 field goal 66%ก็ การคุยหลังเกมอ่ะเราไม่คุ้นเลยนะ เกมไหนบ้างที่ผู้เล่นเลเกอร์ 6 คนทำเกิน 10 คะแนนทำแต้ม 2 หลักกัน 6 คน ช่วยกันระดมทำแต้ม มีไม่ค่อยเห็นบ่อยนัก แล้ววันนี้มาตรฐานของทั้งทีมอยู่ในมาตรฐานที่ดี ควรเป็นผู้ชนะนะครับ ประเด็นที่ 3 เนี่ยผมมองว่าจุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยนั่นคือไทเลอร์ฮีโร่นะ ช่วงครึ่งแรก ยิง 3 แต้ม 5 ลูกลง 5 ลูกกดไป 22 คะแนน field goal พลาดไปแค่ครั้งเดียว ผมรู้สึกเลยว่า ไทเลอร์ฮีโร่ ฟอร์มวันนี้นะ ผมให้แกเป็นผู้เล่นเป็นผู้เล่น all-star แบบไม่ลำบากเลย ยิง 3 แต้มมั่นใจทำแต้มเฉียบคม ปัญหาเรื่องจิมมี่บัตเลอร์ ผมว่ามันดูขี้ประติ๋วไปเลยอะพอจิมมี่บัตเลอร์ไม่อยู่นะ มันดูจะมีแกนใหม่ขึ้นมา มันจะเป็นฮีโร่จะเป็นฮาเควสจูเนียจะเป็นแบมเดบโย แล้วก็เดี๋ยวเอาทรัพย์สินตรงบัตเลอร์เนี่ยไปเติม star ดีๆเนี่ย Miami Heat ก็ยังดูมีอนาคต แล้วไทเลอร์ฮีโร่ ดูจะเป็นผู้นำตัวจริงเลยวันนี้ เล่นมั่นใจเล่นเหมือนคนเป็นมือหนึ่งของทีม ครึ่งแรกกดไป 22 คะแนน เรารู้เลยว่าถ้าเลเกอร์ไม่แบกไม่แบบไม่เบรกฮีโร่อะวันนี้เสร็จ สุดท้ายแล้วเนี่ยในช่วงครึ่งหลังลอสแอนเจลิสเลเกอร์ป้องกันฮีโร่แน่นขึ้น ป้องกันติดมากขึ้น เขามี field goal 50%ยิง 10 ลง 5 3 แต้มจากยิงลงทุกลูกในครึ่งแรก เป็นยิง 7 ลง 2 field goal 28%เขาได้ 12 คะแนนในครึ่งหลัง ผมมองว่าผลงานของฮีโร่ที่ถูกลดระดับลงถูกป้องกันติดๆให้เล่นยาก ก็เป็นส่วนสำคัญในเกมนี้ที่ทำให้เลเกอร์กลับมาสู่เกมนะ แล้วก็ประเด็นที่ 4 เนี่ย ผมรู้สึกว่าวันนี้ผู้เล่นเลเกอร์ก็ชมไปเกือบทั้งทีมเลยนะ คนอื่นก็พอมีผลงานบ้าง daltonknecht ลงมามี 2 คะแนน ยิงไม่ค่อยลงเท่าไหร่ ยิง 4 ลง 0 น่าเป็นห่วง เชคมิลตัน วันนี้เชคมิลตันเขาจะทุกทีจะลงมาสลับกับเกฟวินเซนต์นะ วันนี้เกฟวินเซนต์เล่นดี เวลาของเชคมิลตันก็จะลดลง เชคมิลตันก็มีแค่0คะแนน แล้วก็แจ็คสันเฮ วันนี้ช่วยเล่นเกมรับดีช่วยเติมเกมตรงกลางดี มี 4 คะแนนแล้วก็มี 1 rebound ก็ไม่ได้แย่นะครับ นี่คือภาพรวมตัวสำรองของลอสแอนเจลิสเลเกอร์ส่วนประเด็นสุดท้ายผู้เล่น miamiheat วันนี้ miamiheat ก็สมควรเป็นผู้ชนะนะ ยัน quarter สุดท้ายมาตรฐานการทำ field goal ก็ดีมากๆ แต่ว่าเลเกอร์มันดีกว่าเท่านั้นเอง Miami Heat เนี่ย คนที่เล่นดีๆนะไทเลอร์ฮีโร่มี 34 คะแนน แบมมาเดบโยมี 10 คะแนน มี 5 assist มี 4 rebound ผมว่าถ้าเพิ่มมากกว่านี้หน่อยจะยอดเยี่ยมมากๆ ฮาเม่ฮาเควสจูเนียมี 11 คะแนน มี 3 assist ก็ดูจะเติบโตขึ้นดูจะหวังได้ แล้วก็เฮวูดไฮสมิธมี 12 คะแนน 1 assist 3 rebound ก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน แล้วก็เทอร์รี่โรเซียมี 6 คะแนน มี 2 assist มี 2 rebound ไม่แย่นะ นิโคลาโยวิกเนี่ย ผมรู้สึกว่าถ้าบัตเลอร์ไม่อยู่จริงๆ พื้นที่เวลาของบัตเลอร์เนี่ยมันเป็นโอกาสที่โยวิกจะได้เติบโต โยวิกเนี่ยมี 12 คะแนน มี 8 assist แล้วก็ดันแคนโรบินสันมี 7 คะแนน แล้วก็เคลเอลแวร์ก็มี 8 คะแนน แล้วก็อเร็กบูกมี 8 คะแนน ก็จะเห็นได้ว่าผู้เล่นของ Miami Heat เนี่ยแต้มค่อนข้างจะกระจัดกระจายกันมากๆ วันนี้ก็ต้องชมว่า วันนี้ผมว่าปัจจัย X ของเลเกอร์นะ คือเกฟวินเซนต์วันนี้เกฟวินเซนต์อยู่ในมาตรฐานที่ดีมาก แล้วก็มาแบบเหนือความคาดหมาย โดนนำตลอดทั้งเกมพลิกแซงได้ตอนท้าย เก็บเกมลำบากลำบากนี้ได้ของเลเกอร์เป็นเกมที่คุ้มค่าสำหรับผมนะ น่าจะเป็นหนึ่งในชัยชนะที่เอาตัวรอดได้ดีนะครับ เอาละวันนี้ภาพรวมก็เห็นประมาณนี้นะ ผมว่าดิวบัตเลอร์เนี่ยต้องปล่อยแหละ แล้วเอาสินทรัพย์ของบัตเลอร์เนี่ยมาเติมทีมได้อีกเต็มเลย Miami Heat ยังมีอนาคตอีกไกลนะครับ คุณคิดเห็นอย่างไร มีมุมมองไหน อยากแชร์กันคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ วันนี้ขออนุญาตไม่ตัดนะครับ อยู่ที่เกาหลีวันนี้ดึกมากแล้วลาแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย